ค่ะวันนี้นะคะจะมาทำไอติมจิ๋วกันนะคะ
เหรอไอติมจิ๋วเหรอคะเนี่ยไหนคะ
นี่ก่อนนะคะนี่นะคะกล่องมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้มาเลย แบบนี้นะคะคือขนมสมัยก่อนนะคะ นี่นะมันทำได้แบบหลายแบบนะคะนี่
แล้วอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
มันนี่คือเม็ดสีๆที่ลอยเลยมาเป็นไอติม
โรยไอติมอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เราก็จะมาใส่
อันนี้ก็มาเติมใส่เลยเหรอคะ
ค่ะเติมใส่ข้างล่างแล้วแต่
หกค่ะคุณ
ไม่เป็นไรค่ะแล้วแต่คนนะคะว่า
แล้วยังไงต่อคะ
จะทำยังไงเราก็นี่นะคะ
อะไรคะนี่คืออะไรคะ
หลอดค่ะนี้มันไม่ใช่หลอดยาสีฟันนะคะ ก็คือหลอด
มันคือหลอดยาสีฟันเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะมันคือหลอดแบบว่าขนมหวานภาษาความจริงอันนี้เรากินไปเยอะแล้วไงคะมันเลยเป็น
อ๋อ อ๋อกินไปเยอะแล้วอ๋อ
อย่างนี้นะคะ นี่นะก็
เมื่อกี้มีเด็กร้องไห้ใช่ไหมฮะ
บีบค่ะไม่ต้องค่ะไม่ต้อง
บีบข้างบนนี่ครับบีบข้างบน
บีบเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ
บีบ บีบแล้วยังไงต่อ
แล้วก็โรยนี้เข้าไปอีก
ยังจะโรยเข้าไปอีกเหรอครับเนี่ยโอ้โห
ค่ะโรยเลยค่ะโรย ให้มัน
แล้วยังไงต่อครับ
ก็เรานี้นะคะ
อันนี้คืออะไรครับอันนี้คืออะไร
ของกินค่ะว่า
มันคืออะไรบอกก่อนดิครับ
มันเราไม่รู้จัก
บอกผู้ชมหน่อย
ชื่อแต่มันเรารู้นะคะว่ามันคือเป็นขนม
คือถั่ว
ใช่ค่ะไม่ถั่ว
แล้วก็มีช็อกโกแลต
แรกค่ะใช่ค่ะนี่นะเราก็จะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้
ไหนขอดูครับขอดูใกล้ๆนะครับอ๋อ
และจากนั้นเราก็ใช้หลอดนี้นะคะบีบเข้าไปอีกค่ะ
เอาบีบเข้าไปอีกเหรอคะเนี่ยไหนดูคนดูบีบออกมาเป็นยังไงครับ
แบบนี้ค่ะ มีสองสีค่ะ
มีสองสี
ดีค่ะ เมื่อบีบได้แล้วเราก็ หาที่ปาดให้ดีค่ะปึ๊บ ก็เสร็จนี่ก็โรยเข้าไปอีก นิดนึงค่ะ
มันเปลืองนะครับเนี่ย
แบบนี้ค่ะ แบบนี้ทีนี้เราก็กินได้เลย
แล้วเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับมันเป็นยังไงขอชมก่อนนะครับนิ่งๆครับนิ่งๆอ๋อ
แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็กินดูนะคะ
คำเดียวเลยเหรอครับ
ค่ะ
โอ้โหเป็นยังไงครับรสชาติ
อร่อยค่ะ
สุดยอดไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับผม ครับไงต่อครับ
ก็แค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย